คือว่ามื้อแลงเราสิไปเบิ่งงานเพราะว่าเราสิตั้งเราสิตั้งวงใหม่เดะเราต้องไปเบิ่งงานเดะ
รับสมัครแดนเซอร์ไปแล้ว <laughs> ต้องรับสมัครแดนเซอร์ไปแล้ว
พอเราเราสิเราสิตั้งวงมาเราก็ต้องไป ไปเบิ่งไปเบิ่งงานว่ามันต้องเป็นแบบใด
อืม ตัดกัน ต้องพาไปแล้วล่ะ
พระเอกบอส พระเอกบอสใดจ้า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 
ขนาดไหนล่ะ
คณะใด มันใจกันลอยบ่มันใจกันลอยบ่ พระเอกของวงนั่นอแอนอรดีเลือกเองพี่น้อง เขาจะไม่คัดเลย ตามใจตามใจหัวหน้าตัวเนาะ
ก็เลาะหาคือรจนาเหลือคูณ
เอ้ยรอหาคือจะน่าเลือกกู ผู้ใดรอผู้ใดเห็น ลำม่วนลำดีนี่ ให้เลย เพราะว่าอรดีสิลำคู่ ฟ้าเหลือกพระเอกเองหนึ่งศิริชัยสองบอยสามคู่กันพะนะ <laughs> พี่ปุ๋ยเจ้าคิดเองได ชัดเจนเลยหมอลำใจเกินแสนแล้วข่อยเฮ็ดป้ายเอง เขียนป้ายเลยเนาะเฮ็ดป้ายเลย
มีงานสิว่าจ้างอยู่
เออมีงานจิว่าจ้างเอาเอาแม่เจ้าภาพมาว่าจ้างเนาะ